สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะมาติวเนนะครับ วิชา นิติกรรมสัญญาและหนี้ซึ่งจะอยู่ในข้อสอบเนข้อสอง วิชานี้นะครับ เนื้อหาทั้งหมดมันจะมีประมาณสองร้อยสี่สิบกว่ามาตรา แต่ผมทำให้มันง่ายนะครับดังต่อไปนี้ เริ่มต้นก่อนนะครับ เราก็ต้องดูว่า ข้อสอบออกนิติกรรมไหม ถ้าออกนิติกรรมเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของโมฆะโมฆียะ และผลของโมฆะโมฆียะ ถ้าหากว่านิติกรรมไม่เป็นโมฆะไม่เป็นโมฆียะ นิติกรรมย่อมสมบูรณ์ พอสมบูรณ์ปั๊บย่อมก่อให้เกิดสัญญา สัญญาเป็นบ่อเกิดแห่งหนี้ นี่คือ consequence นะครับทำอย่างนั้นมันจะ ไม่ยากนะครับ ไม่ complicate เท่าไหร่ อันต่อไปเรื่องแรกที่อยากให้ดูเทอมนี้นะครับ คิดว่าน่าจะออกเป็นข้อสอบครั้งนี้ก็คือหนี้ หรือ obligation เสนอเป็นข้อสอบแทบทุกปีนะครับ อยากให้ท่านทราบก่อนนะครับ ว่าหนี้จะมีอยู่สามอย่างนะก็คือหนี้เงินหนี้ส่งมอบทรัพย์สิน หนี้กระทำการงดเว้น หลักใหญ่ใจความของวิชาหนี้นะครับ ด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้ เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิ์เรียกหรือเคลมให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ ถ้าลูกหนี้ละเลยเสียไม่ชำระหนี้ เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์บังคับชำระหนี้หรือ compulsion ได้นะครับ และบังคับได้เพียงใด บังคับได้โดยสิ้นเชิงหรือโวนะฮะ อันนี้เป็น concept ที่อยากให้จำก่อน อืมนะครับ อันต่อไปก็คือ ถ้าเป็นหนี้ส่งมอบทรัพย์สิน ถ้าเป็นหนี้ส่งมอบทรัพย์สินก็ต้องมีการเลือก พอเลือกตามหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปั๊บ ทรัพย์นั้นก็เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งนะครับ ไม่ใช่ทรัพย์ทั่วไปนะครับ เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งตามหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสอง หรือเรียกเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า specific thing ทรัพย์เฉพาะสิ่ง พอเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งนะครับ มันจะมีผลสองประการด้วยกันที่จะออกข้อสอบ ก็คือว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยครับ ทรัพย์เฉพาะสิ่งนั้นสูญหายเสียหายไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไปตามมาตรา สองหนึ่งเจ็ดถึงสองหนึ่งเก้า ลูกหนี้ต้องรับผิดหรือไม่ นะครับ แล้วฝ่ายตรงข้าม มีสิทธิ์เพียงใดจะอยู่ที่ สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสอง นะครับ เมื่อเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วข้อสอบอาจจะออกเรื่องการเพิกถอนการฉ้อฉลตามมาตรา สองสามเจ็ด ก็ได้ครับ เจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอนเสียซึ่งนิติกรรมใด อันทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ คำนี้คือคะแนนนะครับ เสียเปรียบไหม นะฮะ อันนี้เดี๋ยว จะเรียน ลองเราไปศึกษาดูนะครับว่าถ้าลูกหนี้โอนทรัพย์เฉพาะสิ่งไปให้คนอื่น เจ้าหนี้ก็อาจจะเพิกถอนได้นะครับ เรื่องการชำระหนี้เป็นพ้นวิสัยนะครับท่านต้องดูว่า เอ่อการพ้นวิสัยเกิดขึ้นก่อนทำสัญญาหรือหลังทำสัญญา ถ้าเกิดขึ้นก่อนวัตถุประสงค์นั้นเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเกิดขึ้นหลังทำสัญญา มันจะมีผลไปตามมาตราดังต่อไปนี้ครับก็คือ มาตราสองหนึ่งเจ็ดพ้นวิสัยในระหว่างผิดนัดนะครับมาตราสองหนึ่งแปดลูกหนี้ต้องรับผิดชอบสองหนึ่งเก้าลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วในเรื่องของสัญญาครับการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยก็จะเป็นไปตามสามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสอง นะครับแล้วถ้าหากว่าการชำระหนี้เป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุอันจะโทษลูกหนี้ได้ เจ้าหนี้มีสิทธิ์เลิกสัญญาเสียได้นะครับตามมาตราสามแปดเก้านะครับ ต่อไปเรื่องสุด เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสัญญาหรือ contract สัญญาจุดแรกที่อยากให้พวกผู้ชมดูทุกท่านนะครับก็คือว่า สัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เกิดเมื่อเสนอเจอกับสนองนะ offer เจอกับ accept เกิดเป็น contract ขึ้นเกิดเป็นสัญญาขึ้น โดยหลักนะครับเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อเสนอสนองมาปะทะกันสัญญาเกิด นะ กรรมสิทธิ์มันก็อาจจะโอนเลยนะครับ เว้นแต่นะฮะเว้นแต่ คู่กรณีตกลงกันว่าจะทำเป็นหนังสือในวันข้างหน้า ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย ถือว่ายังไม่มีสัญญาต่อกันนะครับ แล้วยังมีอีกต่างๆอีกมากมายเช่นจดต้องจดทะเบียนอย่างเงี้ยสัญญาถึงจะเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยเป็นต้นนะครับหรือต้องส่งมอบก่อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมอันนี้เป็นแค่ไกด์ intro คร่าวๆก่อนนะครับอืมได้นะครับ พอสัญญาสัญญาเกิดหรือยังอันที่สองที่ต้องดูก็คือผลแห่งสัญญา ผลแห่งสัญญาต่างตอบแทนก็จะเป็นไปตามสามหกเก้าครับอีกฝ่ายมีสิทธิ์สงวนท่าทีไม่ชำระหนี้ต่อเมื่ออีกฝ่ายยังไม่จ่ายนี่คือสามหกเก้า ผลแห่งสัญญาอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสียหายไป ใช้มาตราไหน สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสองนะครับถ้ามันเป็นสัญญาโอนกรรมสิทธิ์ก็สามเจ็ดศูนย์ถ้าเป็นสัญญาที่มีเงื่อนไขก็สามเจ็ดหนึ่งนะฮะฝากไปดูสามเจ็ดหนึ่งวรรคสองด้วยนะครับปีนี้ท่านอาจารย์สมชัยเน้นมาวรรคสองมีสิทธิ์ ขอชำระหนี้โดย โดยลดส่วนหรือเลิกสัญญาก็ได้นะครับถ้าทรัพย์นั้นมันราคาตกนะฮะตามสามเจ็ดหนึ่งวรรคสอง และสุดท้ายก็คือสามเจ็ดสองนะครับสามเจ็ดสอง ใช้กับกรณีไม่เข้าสามเจ็ดศูนย์ไม่เข้าสามเจ็ดหนึ่งนะฮะแล้วทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสียหายเพราะเหตุอันจะโทษใครไม่ได้ นะครับอีกฝ่ายก็หามีสิทธิ์จะรับชำระหนี้ตอบแทนไหม และสุดท้ายนะครับผลแห่งสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกครับสิทธิ์เกิดเมื่อแสดงเจตนาตามสามเจ็ดสี่วรรคสอง เมื่อแสดงเจตนาแล้วจะเปลี่ยนแปลงระงับอะไรไม่ได้ตามสามเจ็ดห้านี่คือผลครับ มาจากหลักที่ว่า pacta sunt servanda สัญญาต้องเป็นสัญญานะครับแล้วต้องบังคับตามกฎหมายนะฮะ ถ้าข้อสอบออกมาตราสองหนึ่งเก้าเรื่องหนี้ลักษณะนี้กับสามเจ็ดสองเรื่องสัญญา อยากให้ตอบอย่างนี้ครับว่าสมมุติทำสัญญา จะซื้อจะขายนะครับที่ดินแล้วต่อมาเนี่ยโดนประกาศเป็นเขตโบราณสถานหรือเป็นเขตผังเมืองอย่างเงี้ยซึ่งเอกชนไม่สามารถเข้าไปครอบครองได้การชำระหนี้ก็กลายเป็นพ้นวิสัย สองหนึ่งเก้าตกเป็นพ้นวิสัยตามสามเจ็ดสองลองดูครับลูกหนี้ไม่ต้องรับผิด ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้ ขณะเดียวกันเจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับชำระหนี้ครับ เงินที่อีกฝ่ายจ่ายมาต้องคืนตามมาตราสามเจ็ดสองวรรคหนึ่งนะครับอันนี้ ได้นะครับอันนี้เวลาตอบข้อสอบเนี่ยสละสลวยครับผมเอามาจากทั้งเนทั้งผู้ช่วยมาผสมผสานกันนะครับมาติด ต่อไปครับเรื่องอีกอันหนึ่งเรื่องที่สามนะครับในเรื่องสัญญาที่มีหนึ่งการเกิดขึ้นของสัญญาสองผลแห่งสัญญาและสามครับมัดจำกำหนดเบี้ยปรับนะฮะมันเป็น accessory ตัวเสริมของสัญญา หรือหนี้อุปกรณ์นะฮะมัดจำหรือ earnest นะครับความหมายของเขาอยู่ที่สามเจ็ดสามครับให้สิ่งใดไว้ในวันทำสัญญาให้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นย่อมเป็นพยานหลักฐานว่าสัญญานั้นย่อมได้เกิดขึ้นแล้วนะครับพอเกิดขึ้นแล้วปั๊บเนี่ยผลแห่งมัดจำจะต้องริบหรือต้องส่งคืนก็จะเป็นไปตามสามเจ็ดแปด ฝากไปดูวงเล็บสองกับวงเล็บสามข้อสอบปีนี้นะครับก็น่าสนใจออกเป็นประเด็นย่อยได้ นะครับถึงจะเคยออกไปแล้วก็ตาม เบี้ยปรับครับ penalty นะครับเบี้ยปรับความหมายจะอยู่ที่มาตราสามเจ็ดเก้าครับ สิ่งที่ให้ค่าเสียหายไว้ล่วงหน้ากำหนดไว้ล่วงหน้า นะคือมีลักษณะเป็นเบี้ยปรับตามสามเจ็ดเก้าเวลาตอบแล้วตอบต่อไปว่าเป็นเบี้ยปรับแบบมาตราสามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่งหรือสามแปดสองนะครับเบี้ยปรับถ้าสูงเกินส่วนศาลลดได้ตามสามแปดสามนะครับ เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็คือการเลิกสัญญาหรือ rescission การเลิกสัญญานะครับ เป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวนะเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียว การเลิกสัญญาได้ต้องถึงขนาดต้องถึงขนาด การจะเลิกสัญญาได้ต้องมีสาเหตุ สาเหตุสาเหตุที่ว่านี้ก็คือสาเหตุในข้อสัญญาที่กำหนดไว้มีการผิดสัญญาก็สามารถเลิกได้นะครับหรือเลิกโดยบทกฎหมายนะครับบทกฎหมายที่ว่านี้ก็คือพวกนี้ นะครับสามแปดเจ็ด สามแปดแปด สามแปดเก้าหรือมีบทเฉพาะ นะครับต้องเข้าสองเหตุนี้นะครับไม่ใช่เลิกกันตามอำเภอใจ วิธีการเลิกก็คือต้องบอกกล่าวครับล่วงหน้าก่อนตามมาตราสามแปดเจ็ดนี่คือหลักทั่วไปนะครับต้องให้เขารู้ตัวก่อนให้เขาปฏิบัติตามสัญญาก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการ define กำหนดวันไว้แล้วมีนะกำหนดวันไว้แล้วพอถึงดีลแล้วไม่จ่าย อันนี้ก็สามารถเลิกสัญญาได้โดยมิพักต้องบอกกล่าวนะครับ แล้วก็สามแปดเก้าครับ ถ้าหากว่าการชำระหนี้พ้นวิสัยเพราะพฤติการอาจจะโทษลูกหนี้ได้ เจ้าหนี้สามารถเลิกสัญญาได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวนะครับเช่นไปโอนที่ยังบุคคลภายนอกครับ โทษลูกหนี้ได้เจ้าหนี้ก็เลิกสัญญาเสียได้นะครับ สุดท้ายก็คือผลของการบอกเลิกสัญญาอยู่ที่มาตราสามเก้าหนึ่งครับ มีอยู่สี่วรรควรรคหนึ่งเป็นการกลับคืนสู่ฐานะเดิม นะฮะวรรคสอง ให้คิดดอกเบี้ย บวกมาตราเจ็ดนะครับร้อยละ เจ็ดจุดห้า ถ้ามันไม่ใช่หนี้เงินก็ต้องใช้เงินตามควรค่าแห่งการนั้นๆนะครับเช่นหนี้ก่อสร้างจ้างทำของเช่าซื้ออย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องใช้ตามควรค่าแห่งการนั้นๆนะครับและสุดท้ายครับ การบอกเลิกสัญญาสามารถเรียกค่าเสียหายได้นะครับตามสามเก้าหนึ่งวรรคสี่รันนิ่งไปเรื่อยๆนะครับสามเก้าหนึ่งวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่ ครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการสอบนะครับ เป็นสุภาษิตวันนี้โผล่ขึ้นมานะจงประสาทความยุติธรรมแม้ฟ้าจะถล่มก็ตามทีครับ นะ ท่านจะได้บุญมหาศาลครับนะ ให้ความยุติธรรมกับคนทั่วไปเนี่ยนะครับแม้ฟ้าจะถล่มครับแม้จะตายก็ก็ยอมเนี่ยนะครับหลักละตินนะครับ fiat fiat justitia luascium นะครับจงประสาทความยุติธรรมแม้ฟ้าจะถล่มถ้าท่านทำได้นี้นะครับ ยอมตายเพื่อคนอื่นเพื่อความยุติธรรมได้ยอมตายเพื่อไม่ให้ศีลขาดได้ นั่นแหละ ท่านก้าวหน้า ในทุกเรื่องแล้วครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ